ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบันทึกข้ามภพเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และเรื่องราวสนุกๆจากทางเรา
ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศเงียบสงบ ในเวลาค่ำวันเสาร์ที่มีงานวัดจัดขึ้นตามประเพณีของหมู่บ้าน ผู้คนพากันมาร่วมสนุกสนาน เสียงเพลง เสียงเครื่องเล่น และเสียงหัวเราะของเด็กๆดังไปทั่วทั้งงานวัด กล้า และชล เด็กชายวัยสิบห้าปี เพื่อนรักซึ่งสนิทกันเหมือนพี่กับน้อง พวกเขาเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ยังจำความได้ เย็นวันนั้น พวกเขานัดกลุ่มเพื่อนไปเที่ยวเล่นที่งานวัด ทั้งคู่สนุกกับการเล่นซุ้มต่างๆ จนมีเพื่อนคนหนึ่งเสนอความคิดว่าเล่นซ่อนแอบในวัดกันไหม กลุ่มเด็กๆพากันเห็นดีเห็นงาม มันเป็นความสนุกแบบเด็กซุกซนที่ไม่รู้จักคำว่าความกลัว ในค่ำคืนที่ลมพัดเย็นเยือก พร้อมแสงจันทร์ส่องสลัวเหนือวัดโบราณที่เก่าแก่ มีกลุ่มเพื่อนของกล้ากับชล วิ่งเล่นซ่อนแอบท่ามกลางบรรยากาศของงานวัด เสียงเพลงจากเครื่องเสียงในงานยังแว่วมาตามเสียงลม แต่สำหรับกล้าและชล เสียงเหล่านั้นค่อยๆจางหายไป เมื่อพวกเขาทั้งสองพากันเข้าไปในส่วนที่เงียบที่สุดของวัด มันคือถุนใต้เมรุเผาศพ ล้อมรอบไปด้วยความมืดและกลิ่นควันธูปจางๆที่ยังติดอยู่ในอากาศ กล้า มองไปรอบๆผนังใต้ถุนอย่างระแวดระวัง ส่วนชลกลับหัวเราะเบาๆและพูดว่า แอบอยู่ตรงนี้แหละยังไงเพื่อนก็หาไม่เจอ เราชนะแน่ ชลพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ กล้าลังเลเล็กน้อย หันไปมองปล่องเมรุที่ดูน่าขนลุก เขม่าวดำจับผนังปูนเป็นหย่อมๆหมายความถึงประวัติการใช้งานที่ผ่านมาหลายสิบปี ชลพูดว่า ถ้าไม่กล้ามึงก็ไม่ต้องมา เดี๋ยวกูแอบคนเดียวเอง ชลยิ้มมุมปาก และก้มตัวลอดเข้าไปใต้ถุนเมรุที่แคบพอจะให้เด็กเข้าไปได้ ในที่สุด กล้าก็ยอมมุดตามชลเข้าไปด้วย ร่างของเด็กชายทั้งสองซุกตัวอยู่ในซอกแคบๆใต้ถุนเมรุ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอึดอัด เถ้าถ่านจากการเผาศพแห้งกรังเกาะติดพื้น และฟุ้งขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อพวกเขาทั้งสองคนเคลื่อนไหว ความเงียบครอบงำอยู่ครู่หนึ่ง กล้ามองไปรอบๆด้วยความรู้สึกเย็นที่แปลกประหลาด ทำไมมันเงียบแบบนี้วะ กล้าพึมพำเบาๆชนไม่สนใจคำพูดของกล้า เขาใช้มือเขี่ยเถ้าถ่านไปมาระหว่างแอบซ่อน มือเล็กๆของชนจ้วงลงไปในกองเถ้าอย่างลึก เหมือนกับกำลังหาอะไรบางอย่าง ท่ามกลางความเงียบนั้น กล้าได้ยินเสียงกรอบแกรบของเถ้าถ่านที่ถูกขยะ มันฟังดูดังผิดปกติ พอเหอะ มันไม่ตลกแล้วนะ กล้าพูดด้วยเสียงสั่นๆมันก็แค่ขี้เถ้ามึงจะกลัวอะไรวะ ชนตอบกลับพร้อมกับหัวเราะ แต่ทันใดนั้น มือของชนกำลังหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมาและถามกล้าว่า นี่มันคืออะไรวะกล้า ชนพูดพลางยื่นบางสิ่งให้กล้าดู ภายใต้แสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องปล่อง มันเป็นก้อนสีขาวๆอมสีเงิน มีพื้นผิวแวววาวเย็นเยียบ ราวกับโลหะเก่าแก่ กล้าผงะถอยหลังทันที เฮ้ย ชน มึงวางลงเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นเอง ลมเย็นวาบก็พัดผ่านเข้ามาในปล่องเมรุ และมีเสียงแหบๆดังลอดผ่านเงามืด กล้าชะงักไปครู่หนึ่ง รู้สึกอึดอัดและหายใจไม่ออกเหมือนถูกบีบคอ เสียงนั้นไม่ได้เหมือนลม แต่เป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่เขาไม่อยากจะนึกถึง ใบหน้าของเขาซีดเผือดทันที เสียงอะไรวะกล้า กล้ากระซิบเสียงสั่น มือไม้สั่น แต่ชนกลับยิ้ม เสียงลมในวัด มึงนี่กลัวอะไรไม่เข้าเรื่อง ขณะที่ชนพูดจบ ลมกลับยิ่งแรงขึ้น เถ้าถ่านใต้ปล่องเมรุเริ่มฟุ้งขึ้นมาหนาแน่น เหมือนมีใครบางคนกำลังเคลื่อนไหว เสียง กรอบ กรอบ คล้ายเสียงบางอย่างกำลังเคลื่อนใกล้เข้ามาใต้กองเถ้าถ่าน กล้าตกใจและกลัวมาก กล้าเหลียวมองรอบตัวและพูดว่า เราไปกันเถอะชน รีบออกไปจากที่นี่เถอะ กล้ากระชากแขนชน แต่ชนกลับยืนนิ่ง ยิ้มแปลกๆราวกับกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างควบคุม มึงไปก่อนสิ เดี๋ยวกูตามไป ชนพูดเหมือนคนละเมอ กล้าหันหลังออกจากใต้ปล่องโดยไม่หันกลับมามอง แต่ก่อนที่เขาจะออกไปได้ เสียงแหบๆของคนแก่ก็แว่วมาอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจน ใกล้ชิดจนกล้าแทบจะรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียดที่ข้างหู ในที่สุด กล้าก็ลากชนออกมาจากใต้ปล่องเมรุ ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ทั้งสองวิ่งออกมาพร้อมกัน หัวใจเต้นระรัวเมื่อออกมายืนข้างนอกเมรุ กล้าหันกลับไปมองที่ปล่องเผาศพอีกครั้ง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ใต้แสงจันทร์นั้น เขาเห็นเงาของบางสิ่งที่สูงเก้งก้าง ยืนอยู่บนบันไดทางขึ้นเมรุเผาศพ มันมีร่างผู้ชายแก่ๆ หุ่นผอมบาง ใบหน้าเลือนลาง จ้องมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง กล้าร้องลั่น พร้อมกับดึงชลให้วิ่งออกไปไกลจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุด แต่ในความมืด กล้าก็ยังได้ยินเสียงแผ่วๆไหลผ่านลมหนาว หลังจากกล้าและชลวิ่งหนีออกมาจากใต้ปล่องเมรุ พวกเขากลับมาที่ลานวัด เสียงงานวัดยังคงดังแว่วให้ได้ยิน แต่หัวใจทั้งสองกลับเต้นระรัว ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือด ชลยังคงยิ้มเหมือนเดิม แต่กล้ากลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาด เมื่อทั้งสองเดินกลับถึงบ้านของกล้า เวลาก็ล่วงเลยเกือบสี่ทุ่ม คุณตาของกล้านั่งรออยู่ที่หน้าบ้าน ใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยความโกรธและความห่วงใย ไปทำอะไรมาดึกป่านนี้ ยังเที่ยวซุกซนกันไม่เลิก ตาของกล้าตวาดเสียงดัง ไปเล่นซ่อนแอบในวัดมาครับตา กล้าพูดเสียงสั่นๆ เขาหลบตาไม่กล้าสบกับผู้ใหญ่ ซ่อนแอบที่ไหนในวัดวะ ตาเอ่ยเสียงเข้ม ดวงตาคู่นั้นเบิกกว้างรอคำตอบ ชลยังนิ่งไม่พูดอะไร ส่วนกล้ากลืนน้ำลายฝืดคอ แล้วพูดว่า ใต้ปล่องเมรุครับ ทันทีที่สิ้นคำพูด คุณตาของกล้าก็ชะงักนิ่ง คุณตาจ้องมองเด็กทั้งสองด้วยสายตากังวล เหมือนรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ก่อนจะพูดเสียงเคร่งขรึม พวกเอ็งรู้ไหม ที่ตรงนั้นมันเป็นที่ของคนตาย เป็นที่ต้องห้าม ใครเขาพาไปเล่นกัน กล้านั่งนิ่งสำนึกผิด ส่วนชลกลับเหม่อลอยเหมือนอยู่ในภวังค์ พากันไปเล่นไม่รู้จักที่ ค่ำมืดแล้วยังไปยุ่งกับสถานที่แบบนั้น พวกเอ็งนี่มันซนจนเกินไปแล้ว คราวหน้าคราวหลังห้ามไปใกล้ที่แบบนั้นอีกเข้าใจไหม ตาเอ่ยเสียงดุ พร้อมกับส่งสายตาไม่พอใจมาทางชลที่ยังนั่งนิ่ง ครับตา กล้าตอบเสียงอ่อย แต่ในใจยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่เจอมาเมื่อครู่ ส่วนเอ็ง ตาหันไปหาชล กลับบ้านได้แล้ว อย่าให้พ่อแม่เป็นห่วง แต่ชลไม่ตอบ เขายังคงนั่งนิ่งเหมือนหุ่น ท่ามกลางความเงียบ กล้าสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ ชลกำกระเป๋าเสื้อไว้แน่น ราวกับปกปิดสิ่งสำคัญเอาไว้ กล้าบอกให้ชลกลับบ้านไปก่อน ชลเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาของเขาว่างเปล่าก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบไม่กลับกูจะอยู่ที่นี่พูดอะไรของเอ็งวะคุณตาตวาดชลแต่ชลไม่ตอบเขาเพียงหัวเราะเบาๆแล้วลุกขึ้นเดินออกจากบ้านของกล้าไปหลังจากนั้นคุณตาจึงไล่กล้าเข้านอนแต่กล้ากลับนอนไม่หลับภาพเหตุการณ์ใต้ปล่องเมรุยังคงวนเวียนในหัวและเสียงแหบๆที่ได้ยินยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาเวลาผ่านไปครู่หนึ่งกล้าหันไปมองที่ประตูห้องก็พบว่าชลยืนอยู่ที่หน้าประตูชลมาทำอะไรดึกดื่นแบบนี้กล้าเอ่ยด้วยความตกใจชลยิ้มแปลกๆราวกับไม่ใช่ตัวเขาและพูดว่าแม่ด่ากูขออยู่กับมึงได้ไหมกล้าเห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทก็ไม่คิดอะไรเลยเรียกชลเข้ามานอนในห้องด้วยคืนนั้นกล้าหลับไปก่อนแต่ระหว่างที่กล้าเคลิ้มหลับกลับรู้สึกได้ว่ามีคนกำลังจ้องมองอยู่เขาค่อยๆลืมตาขึ้นและสิ่งที่เห็นทำให้กล้าขนลุกเห็นชลนั่งอยู่ปลายเตียงดวงตาแข็งกร้าวรอยยิ้มประหลาดที่เหมือนไม่ใช่ชลและมือยังคงกำกระเป๋าเสื้อเอาไว้แน่นกล้าขยับตัวเล็กน้อยชลหันมาช้าๆดวงตาที่มองมากลายเป็นสีดำสนิทก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆว่ามึงได้ยินไหมเขามาหากูแล้วใครวะกล้ากระซิบเสียงสั่นชลค่อยๆชี้นิ้วไปที่มุมห้องในความมืดกล้าเห็นเงาของชายแก่หลังค่อมยืนอยู่ร่างนั้นค่อยๆก้มลงมากระซิบข้างหูชลพร้อมกับเสียงแหบๆที่ก้องภายในห้องนอนมันคือเสียงเดียวกันกับที่กล้าได้ยินตอนอยู่ในถุนเมรุเผาศพนั่นและกล้าก็รู้สึกเหมือนร่างกายขยับไม่ได้เสียงหัวใจเต้นรัวเขารวบรวมแรงทั้งหมดกล้ารีบกระโจนลงจากเตียงแล้ววิ่งออกจากห้องไปหาคุณตาอย่างไม่คิดชีวิตแต่คุณตาก็ดูว่ากล้าละเมอและไร้สาระจึงไล่ให้กลับไปนอนคืนนั้นกล้าพยายามทำเหมือนทุกอย่างเป็นปกติแต่ภาพของชลที่นั่งจ้องเขาทั้งคืนยังคงตามหลอกหลอนลักษณะดวงตาที่ว่างเปล่าและรอยยิ้มประหลาดของเพื่อนสนิททำให้เขาไม่สบายใจวันรุ่งขึ้นกล้ามาโรงเรียนตามปกติแต่ไม่เห็นชลที่โต๊ะประจำของเขาแม่ของชลโทรมาบอกครูว่าชลไม่สบายและขอหยุดเรียนไปสักระยะกล้าเริ่มไม่สบายใจ และเริ่มได้ยินข่าวลือที่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันเล่าว่าเห็นชายแก่ เดินจูงมือของชลไปที่หลังเมรุในตอนดึกๆ สองวันต่อมา เช้าวันนั้น กล้าเห็นชลมาโรงเรียน แต่ชลดูไม่เหมือนเดิม เนื้อตัวของเขามอมแมมเหมือนคลุกดินคลุกเถ้าถ่านมาจากไหนสักแห่ง เส้นผมยุ่งเหยิง และเล็บมือเต็มไปด้วยดินสีดำ รอยยิ้มของชลแฝงไปด้วยความผิดปกติ ดวงตาโหลลึกคล้ายคนไม่ได้นอนมาหลายวัน มึงหายไปไหนมา กล้ารีบถามเพื่อนด้วยความเป็นห่วง ชลเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขาเหม่อลอย และพูดเสียงเอื่อยๆว่า กูก็อยู่บ้านไง บ้านไหน แม่มึงบอกว่ามึงหายไปสองวันแล้ว กล้าขมวดคิ้วพร้อมกับมองชล แต่ชลกลับเงยหน้าขึ้นชี้ไปทางวัดและพูดว่า ที่เมรุไง หัวใจของกล้าหยุดเต้นไปชั่วขณะ พูดบ้าอะไรของมึง ชลไม่ตอบ แต่เดินผ่านกล้าเป็นเหมือนเขาไม่ได้ยินอะไร แล้วเดินตรงไปที่สวนผักหลังโรงเรียน ซึ่งเป็นแปลงที่นักเรียนปลูกผักกันเพื่อเรียนในวิชาเกษตร ในคาบวิชาเกษตร เด็กๆหลายคนกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นั้น ส่วนกล้าแอบมองชลด้วยความเป็นห่วง แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงเพื่อนคนหนึ่งร้องขึ้น เฮ้ย ชลทำอะไรนะ กล้ารีบหันไปมอง เห็นชลนั่งอยู่กลางสวนผัก เขาใช้มือเด็ดพริกสดจากต้น แล้วยัดใส่ปากเคี้ยวกิน ราวกับพริกที่เผ็ดร้อนนั้นเป็นของอร่อยที่สุด น้ำลายไหลย้อยลงมาจากมุมปาก แต่เขาก็ยังยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของคนทั่วไป คุณครูรีบวิ่งมาห้าม แต่ชลไม่ฟัง เขาเก็บกินพริกเข้าปากอย่างบ้าคลั่ง ยัดเข้าไปทีละกำมือ ครูและเพื่อนๆต่างพยายามเข้าไปดึงตัวชลออกมา แต่แรงของเขากลับมากมหาศาลผิดจากมนุษย์ทั่วไป ชลผลักครูจนล้มลงไปกับพื้น แล้วหันมามองทุกคน ดวงตาดำสนิทและมีรอยยิ้มอันน่าขนลุก อร่อยดีนะ อยากลองไหมล่ะ คำพูดนั้นหลุดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบ ทุกคนต่างรีบถอยห่างจากชล และชลก็ลุกขึ้นแล้วเดินออกไปจากสวนผักเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้ทุกคนยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจ ในช่วงเย็นวันนั้น กล้าได้ยินชาวบ้านบางคนซุบซิบกันเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับชล ว่า เมื่อคืนข้าเห็นชลนั่งอยู่กับชายแก่คนหนึ่งและอยู่ท้ายวัด แถวแถวเมรุเผาศพน่ะ ไม่รู้ไปเล่นอะไรกันตรงนั้น ผู้ชายหน้าตาแก่มากๆผิวซีดเหมือนศพเลย ใส่เสื้อผ้าเก่าๆไม่รู้เป็นใคร จริงหรือวะ ใครกันล่ะ ไม่รู้สิข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ข้าว่ามันแปลกๆนะ เหมือนไอ้ชลสนิทกับเขามากเลย นั่งคุยเล่นด้วยกันอย่างกับพ่อลูกกัน เสียงชาวบ้านนินทากัน กล้าได้ยินคำพูดนั้นก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี ชายแก่ที่ทุกคนพูดถึง อาจจะเป็นคนเดียวกับที่เขาเห็นในคืนนั้น ที่ในห้องนอนของเขา หลังจากวันนั้น ชลไม่มาโรงเรียนอีกเลย เขาหายตัวไปจากบ้าน ตอนแรกแม่ของชลคิดว่าเขาหนีไปเที่ยว จนผ่านไปสองวัน ชลก็ยังไม่กลับมาที่บ้าน แม่จึงเข้าไปค้นห้องชล พบว่ามีกลิ่นเหม็นบางอย่างเริ่มโชยมาจากห้องนอนของชล แม่ของชลเปิดประตูเข้าไปและพบว่า บนผนังห้องเต็มไปด้วยคราบดินและเถ้าถ่าน ถูกละเลงเป็นรูปคล้ายใบหน้าของคนแก่หลายสิบคน เรียงรายอยู่เต็มผนังห้อง บนพื้นห้องยังมีรอยเลือด ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้องชวนให้ขนลุก แม่ของชลเริ่มใจคอไม่ดี และตัดสินใจไปหากล้าที่บ้าน แม่ถามพร้อมน้ำตาคลอว่า ชลเป็นอะไรไปล่ะกล้า บอกแม่เถอะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกลูกๆพากันไปทำอะไรมา กล้าพยายามก้มหน้าหลบสายตาของแม่ ก่อนจะตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่า ตั้งแต่การเล่นซ่อนแอบใต้ปล่องเมรุ ไปจนถึงการพบฟันสีขาวเล่มนั้นใต้ถุนเมรุเผาศพ แม่ของชลตกใจมาก จึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน เมื่อผู้ใหญ่ในหมู่บ้านได้ยินเรื่องนี้ ทุกคนต่างตกใจมาก เพราะถ้าเป็นแบบนี้ไม่ดีแล้วแน่ ในช่วงบ่ายวันนั้น กล้าและผู้ใหญ่ในหมู่บ้านรวมถึงแม่ของชล พากันไปที่บ้านของชลเพื่อหาความจริงและดูอาการของชล ในบ้านหลังเล็กๆเงียบเชียบผิดปกติ ประตูบ้านแง้มเปิดออก เสียงลมพัดผ่านตัวบ้านส่งเสียงวังเวง แม่ตะโกนเรียกชล แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เมื่อทุกคนเข้าไปในบ้าน กลิ่นเหม็นสาบที่ชวนคลื่นไส้ก็โชยออกมาทันที กล้าปิดจมูกแน่น ดวงตากวาดมองไปรอบๆบ้านที่มืดทึบ เหมือนไม่มีใครอยู่มานาน บนพื้นทางเดินมีรอยเท้าเปื้อนดินสีดำ นำไปจนถึงห้องนอนของชล นั่นมันอะไร ผู้ใหญ่คนหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงสั่น พวกเขาเดินเข้าไปใกล้ห้องนอนของชล เสียงประตูไม้ที่ถูกเปิดออกช้าๆ ในห้องนั้น ชลนอนขดตัวอยู่บนพื้น ตัวสั่นเครือ เหมือนคนกำลังทรมานจากความเหน็บหนาวจัด มือของเขากำบางสิ่งไว้แน่น แม่ของชลรีบตรงเข้าไปหาลูกชาย แต่เมื่อเธอพยายามแกะมือของเขาออก ทุกคนก็ต้องตกตะลึง มันคือก้อนวัตถุสีขาวอมสีเงิน ชิ้นเดิมที่ชลพบใต้ปล่องเมรุ มันมีคราบสีแดงคล้ำประไปทั่ว คล้ายกับถูกบีบจนเลือดไหลออกมาจากภายในวัตถุนั้น กล้าตกใจและทำอะไรไม่ถูก มันคือฟัน ฟันที่เราเจอวันนั้น แม่ของชลหันมามองกล้าทันที นี่มันอะไรกัน ฟันบ้าบออะไรของพวกเธอ ชลเริ่มอาการหนักขึ้น ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านบอกว่า ให้รีบพาชลไปหาหลวงพ่อ เพื่อท่านจะช่วยได้ ในขณะนั้นเอง ชลค่อยๆลืมตาขึ้น ใบหน้าเขาซีดเซียว ปากแห้งผาก ริมฝีปากแตกระแหง เขาหันมามองทุกคนอย่างช้าๆ และเอ่ยว่า ไม่ต้องไปหรอก ไม่ทันแล้ว แม่ของชลถามเสียงสั่นว่า พูดอะไรนะลูก แล้วชลก็ยิ้มอย่างน่ากลัว ก่อนที่เขาจะพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนขนลุกมากกว่าเดิม กูกินมันหมดแล้ว และชลก็หัวเราะ ทันใดนั้นเอง ชลก็แลบลิ้นออกมา ลิ้นของเขายืดยาวผิดธรรมชาติ มันเลื้อยออกมาจนถึงท้องของเขา ลิ้นนั้นเป็นสีดำคล้ำ มีคราบเน่าเปื่อยติดอยู่ ทุกคนต่างร้องลั่นด้วยความตกใจ บางคนถึงกับวิ่งหนีออกจากบ้านด้วยความกลัว ชลล้มลงไปนอนกับพื้น ร่างของเขาเริ่มเกร็งและสั่นอย่างรุนแรง แม่ของเขากรีดร้องเรียกลูกชาย แต่ชลไม่มีปฏิกิริยาใดๆอีกเลย ชลตาเหลือกค้าง และน้ำลายฟูมปาก ก่อนที่ร่างของเขาจะนิ่งสนิทไป แม่เขาสะอื้นพร้อมกับเข้าไปเขย่าตัวลูกชาย เมื่อพาส่งโรงพยาบาล แพทย์ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ชลเสียชีวิตในคืนนั้นอย่างเป็นปริศนา ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและลิ้นที่ยาวผิดปกติไม่หดกลับ แม้แพทย์จะพยายามตรวจสอบก็ไม่พบสาเหตุที่ชัดเจน หลังจากงานศพของชลเสร็จสิ้น แม่ของชลได้นำฟันเล่มนั้น ไปให้หลวงพ่อดู หลวงพ่อเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า นี่ไม่ใช่ฟันธรรมดา มันคือฟันของพวกเล่นของ แล้วทำผิดครู และโดนของย้อนเข้าตัว จนกลายเป็นอสูรกาย ทุกคนตั้งใจฟังนั่งเงียบสนิท หลวงพ่อเล่าต่อว่า อสูรกายพวกนี้ มันจะสิงสู่คนที่ไปยุ่งกับของของมัน ฟันนี่คือของสำคัญ มันคงไม่ยอมให้ใครเอาไปง่ายๆ เด็กๆคงไปทำให้มันโกรธเข้า แม่ของชลร้องไห้หนักกว่าเดิม หลวงพ่อจึงรับเอาฟันนั้นไปทำพิธีฌาปนกิจซ้ำ เพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมาหลอกหลอนใครอีก